สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับวันนี้
เอ่อเมนูเนื้อ
เนื้ออะไรครับ
เนื้อ
ช่างมันดีกว่าแล้ววันนี้เราจะมา ทำหมูย่าง ที่หมักจากสับปะรด ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำสมาชิกกันก่อนนะครับ นี่ ครับผมนายพิภพทองอันเลขที่ยี่สิบครับ
ครับผมนายพิศรุตเปียจันทร์เลขที่ยี่สิบเก้าครับ
นายดนัยเอื้อที่สิบเก้า
ภูวดลสุดผลเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับ
นายเมธิลาภูมิพักเลขที่สามสิบสามครับ
นายธิตินันท์ จันชื่นเลขที่สามสิบสองครับ
เดี๋ยวเราจะไปหมักหมูกันนะครับตอนนี้เราให้เพื่อนเราก่อไฟรอ แต่ว่า เราลืมของหมัก
แบกยู
หลังจากที่เราได้ลืมส่วนผสมนะครับตอนนี้เรากลับไปเอาแล้ว เรากำลัง
ก็เป็นหมูที่เราล่ามาเองครับ
นี่ ล่ามาแล้วใส่ถุง เรามาอยู่ในครัวครับเราจะ หากระมัง นี่ ทำการล้างหมูนะ
ที่การล้างหมูแล้วครับอืม
แล้วก็นี่เราจะเตรียมน้ำมัน เราจะต้องมีสับปะรดที่ใช้ทำน้ำหมัก
อืมเยี่ยมมาเลยครับ
ใส่ไว้นี้ก็อันนี้เก็บให้เพื่อนกินการ ขยำมัน ล้างมือแล้วนะครับ
โอเคครับ
คุณต้องล้างมือก่อน
ผมเชื่อ
ถ้าไม่ล้างอ่ะมันก็จะเหมือนเราใส่เกลือ
เค็มๆใช่ไหมครับ
เราบดสับปะรดพอได้ที่ปุ๊บเราจะใส่ส่วนผสมต่อไป ใส่นะครับ หยอบเลยครับ โอเค มานี้แล้วก็ซีอิ๊วครับ
เดี๋ยวผมทำนี้ก็จบแล้วเป็น
<laughs> ผงชูรส
เออ
แล้วก็ใส่เกลือเกลือ แล้วก็พริกไทย
นี่สุดมั่วแน่เลย
นิดนึงไม่มั่วผมไม่มั่วนะครับอันเนี้ย
เออมั่วอะไรอะครับ
ผมทำมาหลายรอบแล้ว เบกกิ้งโซดาทำให้มัน
เฮ้ยเขาจ่ายเหรอ
ทำให้มันนุ่ม เพิ่มอีก แต่เราจะไม่ใส่เยอะนะเพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วมันจะกินแล้วมันจะ ซักๆโอเคใส่แค่นี้พอ นี่ครับ อันนี้คือส่วนผสมพิเศษก็คือหม่าล่าถ้าเราอยากให้มันมีความแซ่บเราก็ใส่เข้าไปเยอะ
เยอะๆเยอะ
เสร็จปุ๊บเราใส่ส่วนผสมสุดท้ายก็คือหมูลงใส่ลงไป
ๆอืมใส่หมูครับ
ปุ๊บแล้วก็ขยำเลย นี่ เราก็จะหมัก <coughs> ไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ถ้ามีเวลาก็สักสองชั่วโมงนะครับแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็น แต่ตอนนี้ใส่ตู้เย็นไม่ได้เพราะมือเปื้อนเดี๋ยวเราปิดคลิปไปใส่ตู้เย็นกันก่อนครับบ๊ายบายครับ
อ้าว โอเคครับบ๊ายบายปิ้ง
นี่หลังจากที่เราหมักหมูเสร็จนะครับเราก็จะไปย่างหมูกัน อันนี้คือหมู ที่เราหมักไว้ ไฟที่เพื่อนเพื่อนก่อไว้ให้นะครับ ต่อไปเราจะเอาหมูใส่ขานี่แล้วเราก็จะมาย่างกันโอเค ครับหลังจากที่เราได้ก่อไฟแล้วเอาหมูใส่ไปที่เรียบร้อยเราจะทำการย่างโอเคย่างได้
เราทำการย่างครับ
แล้วเราก็จะย่างไปอย่างนี้จนกว่าหมูมันจะ กระโดดไม่ใช่จนกว่าหมูมันจะสุกแล้วเราจะกลับมาอีกครั้งนะครับโอเค นี่หลังที่เราย่างเสร็จเราก็จัดจานนี่ก็เป็นเมนู ที่ได้มาจากสับปะรดที่เราไปทำน้ำหมัก หมูนี่แบบว่า นุ่มจวดเอาไปให้พี่เขาชอบรีวิวดิ
อืม เหนียว เหนียว ไม่ทีนี้มันหนา มันเป็นเอ็นแล้วเหนียว เดี๋ยวกูครับ
ไหนว่าอย่างเงี้ย
อืม นุ่ม นุ่ม